สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการ Election 66ครับผม Election 66 เจาะสนามเลือกตั้งสส400เขตทั่วประเทศแต่ตอนนี้ไม่ต้องเจาะนะครับเป็นการสรุปผลเลือกตั้งสสทั่วประเทศนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับกรุงเทพปริมณฑล นะครับภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคอีสานนะครับเหลือภาคเหนือ ตอนบนตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันตก แล้วก็ภาคใต้ตอนบนตอนล่างรวมถึง3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเหมาหมดเลยครับรอบนี้ทีเดียวเกลี้ยง นะครับเริ่มจากจังหวัดเชียงใหม่ก่อนเลยนะครับผม ก็หัวเมืองทางเหนือนะครับมีสสได้10คนจากเดิมที่คาดการณ์ว่าจะได้ถึง11นะครับนับไปนับมาจัดไปจัดมาเหลือ10นะครับ ก็สรุปมี10คนนะครับมี สรุปก่อนเลยนะก้าวไกลนี่ เอาไป7นะครับเพื่อไทยเหลือแค่2พลังประชารัฐแทรกมาได้1นะครับเขตหนึ่งครับเพชรรัตน์ใหม่ชมพูครับพลอยจากพรรคก้าวไกลพลิกล็อกเอาชนะจักรพลตั้งสุทธิธรรมจากพรรคเพื่อไทยคือจักรพลตั้งสุทธิธรรมหรือว่าท็อปเนี่ยปกติก็ไม่ได้อยู่เขตหนึ่งนะอยู่เขต3อยู่เขตแถวอำเภอสันกำแพง นะครับ จริงของตระกูลชินวัตร แต่ว่ารอบนี้เหมือนประมาณว่าเขตหนึ่งเหมือนเพื่อไทยมองเกมว่าคนรุ่นใหม่น่าจะเยอะต้องเอาพวกคนรุ่นใหม่หรือแบบคนหนุ่มคนสาวแบบคนดูแบบรุ่นใหม่ไฟแรงนิดนึงไม่เอาคนแก่ๆลง เพื่อจะช่วงชิงฐานคะแนนจากพรรคก้าวไกล ก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งครับแต่สุดท้ายแล้วก็แพ้ ก้าวไกลอยู่ดีนะครับเพชรรัตน์ได้ไป นะครับผมพ่อเป็นรองนายกด้วยนะอะไรนะไพรัตน์ใหม่ชมพูใช่ไหมรองนายกที่ไหนจำไม่ได้ นะครับใช่คือเหมือนไม่มีตำแหน่งทางการเมือง ไกลๆด้วยนะครับ เขต2ครับเภสัชกรหญิงกาลนิกจันทดา นะครับหรือว่าครีมนั่นเองนะครับผมอดีตเภสัชกร ร้านขายยาอะไรนะบูส รู้จักใช่ไหมครับบูส B O B O T S ที่เป็นที่สีน้ำเงินเพราะอะไรครับเพราะผมเคยซื้อกับเขา มาก่อนแต่นานมากๆและซื้อครั้งเดียวจำได้มีใบเสร็จชื่อกาลิจันทดา นี่แหละครับใครจะไปเชื่อว่ามาลงเชียงใหม่แล้วได้รับเลือกด้วย 50,000 กว่าคะแนนเอาชนะสจเก่งโกวิทพิริยะอานันต์ไปได้แบบขาดลอยนะครับพรรคเพื่อไทยแพ้ก้าวไกลขาดลอยครับเขตนี้ในเขต ตรงข้าม ฝั่งไนท์บาซ่าใช่ไหมแม่น้ำปิงมาคั่นไว้ฝั่งไนท์บาซ่าอะไรเงี้ยเป็นเขตหนึ่ง นะครับเมืองเก่าคูเมือง ห้วยแก้วดอยสุเทพ สนามบินอะไรอย่างเงี้ยวัวลายอยู่ฝั่งเขตหนึ่งหมดแต่พอฝั่งเขตสองจะเป็นสถานีรถไฟเชียงใหม่นะครับวัดเกตนะครับต้นยางที่ไปทะลุไปถึงอำเภอสารพี นะครับก็เป็นเขต2ทั้งหมดนะครับหนองหอยอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป นะครับส่วนเขต3ครับเป็นของณัฐพลโตวิจักรชัยกุลครับหรือว่ากอล์ฟครับลูกชายของ ดร.ปึ้งสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลอดีตสสเชียงใหม่นะครับผมพรรคประชาธิปัตย์ นะครับผู้ล่วงลับ นะครับคือเมื่อก่อนเชียงใหม่ประชาธิปัตย์ได้ในเชียงใหม่ด้วย คือตอนนั้นนะที่สมัยรุ่นคุณพ่อได้คือดร.ปึ้งได้เนี่ยจะมีธวัชวงศ์ณเชียงใหม่นะครับหรือว่าเจ้าหนุ่ยที่เป็นสามีหรือผัวเนี่ย ของทาง กิ่งกาณเชียงใหม่ นะครับแล้วก็เป็นพ่อของดร.แป้ง ร้อยเอกหญิงเดือนเต็มดวงณเชียงใหม่ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมว่าแกวางมือแล้วแกไม่เล่นนะไม่เลิกเล่นไปแล้วนะครับธวัชวงศ์ณเชียงใหม่นะครับ แล้วก็มีดร.ชลิรัตน์พุทธปวนนะครับผมแต่ว่าเป็นนั้นเป็นเขตใหญ่ นะครับผมแล้วก็สุรพงศ์ก็ หลังๆมาพอไม่ได้เขตก็มาลงบัญชีรายชื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็ตอนนี้ตกถึงรุ่นลูกครับ เอาชนะทัศนีบูรณุปกรณ์ไม่ธรรมดานะครับผมเพราะว่าเมื่อก่อนนะปกรณ์บูรณุปกรณ์เจอสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลคราวนี้ก็เปลี่ยนบูรณุปกรณ์มาเป็นทัศนีบูรณุปกรณ์เจอกับณัฐพลโตวิจักรชัยกุลนะครับสรุปก๊อฟชนะ เจ๊กุ้งไปนะครับผม ทัศนี สลับกับณัฐจักรพลไงจากตัวเมืองมาอยู่สันกำแพงสันกำแพงอยู่ตัวเมืองอะไรเงี้ยอันนี้คนอยู่ตัวเมืองอยู่สันกำแพงนะครับก็ไม่ได้รับเลือกเช่นเดียวกันนะครับสำหรับพรรคเพื่อไทยนะครับเสียไป3เขตแล้วนะก้าวไกลเก็บรวด เขตที่4ครับพุทธิตาชัยอนันต์ครับหรือว่าจีนครับ เมียของเพียวนะครับผม ที่เป็นสารวัตรเพียวใช่ไหมนั่นแหละเมียของสารวัตรเพียวนะครับ ก็ เอาชนะวิทยาทรงคำแชมป์หลายสมัยไปได้นะครับแต่เห็นบอกว่าวิทยาทรงคำช่วงหลังไม่ค่อยทำพื้นที่เหมือนไม่ค่อยลงพื้นที่ไม่ไปเจอชาวบ้านเท่าไหร่เลยชาวบ้านก็เลยเทคะแนนไปที่พุทธิตาชัยอนันต์กดไป 60,000 กว่าแต้ม 60,000 กว่าคะแนนนะครับโอ้โหขาดลอยมากๆนะครับก้าวไกลเก็บไป4เขตแล้วนะเรากิ่งการได้เชียงใหม่ก็แพ้ด้วยเขตนี้เขตแถวๆอำเภอ แม่ริมนะครับรวมถึงสันทราย นะครับแม่ริมช่วงดอนแก้วอะไรเงี้ย นะครับวัดพระธาตุเตาเข้าไปวัดพระนอนขอนม่วง นะครับแล้วก็เขต5ครับจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับลูกชายของสมพงษ์อมรวิวัฒน์และเป็นผัว ของวิสาดีเตชะธีราวัฒน์ด้วยนะครับผม นะครับ พรรคเพื่อไทยนะครับเขต5เพื่อไทยได้ไปนะครับ เอาชนะ อดีตสจสมชิดกันทยาแต่ได้แบบวุดวิดทีเดียวก้าวไกลเกือบชนะเหมือนกันเขตนี้ นะครับเขต6ครับอรพันธ์จันตาเรือครับพรรคก้าวไกลนะครับผมก็ฝ่าด่านมาได้ที่2ไม่ใช่เพื่อไทยนะเป็นรวมแผ่นดินโอ้โหรวมแผ่นดินมาที่2นายแพทย์ไกรดาบทำเป็นที่3พรรคเพื่อไทย นะครับเขตอำเภอเชียงดาวนะครับโซนบนอะไรอย่างนี้นะครับของทางเชียงใหม่เชียงใหม่สายเหนือ และเหนือสุดเขต7แม่อายฝางชัยปราการ ทุกตำบลครับยกเว้นฮิโนกิแลนด์ฮิโนกิแลนด์ไปอยู่เขต6นะครับ ก็คือสมดุลอุดเจริญครับพรรคก้าวไกล นะครับ พลิกล็อกเอาชนะนิติกรวุฒินันท์ชัยจากพรรคเพื่อไทยเพราะก่อนหน้านี้ไม่มีใครมองสมดุลอุจเจริญเลยเพราะนิติกรวุฒินันท์ชัยเป็นลูกของประสิทธิ์วุฒินันท์ชัยอดีตสสในพื้นที่เขตแถวๆนี้ แต่จะมีคู่ปรับตัวฉกาจอย่างสันติตันสุหัสรอคุณอยู่ก็ยังคงลงเหมือนเดิมแต่เป็นลงพลังประชารัฐซึ่งฐานเสียงตรงนั้นพลังประชารัฐไม่น่าได้อยู่แล้วถึงแม้ว่าตัวบุคคลจะเคยเป็นสสเก่าก็ตาม นะครับเคยเป็นสสของทางพรรคไทยรักไทยสมัยก่อนนะสันติตันสุหัส นะครับ แต่ก็ ไม่อาจต้านทานความร้อนแรงของพรรคก้าวไกลไว้ได้สมดุลอุจเจริญจึงชนะไปครับผมในเขตที่7ส่วนเขต8ครับภัทรพงศ์ลีลาพัฒน์ครับหรือว่าตีพรรคก้าวไกลครับโอ้โหพลิกล็อกเอาชนะ ลูกชายของ นพคุณรัฐประไทยอย่าง หน่องณัฐพัฒน์รัฐประไทยพรรคเพื่อไทย ไปได้นะครับแบบเหนือความคาดหมายมากๆแล้วกุสุมาบัวพันธ์พรรคพลังประชารัฐเป็นที่3สุดสวยอย่างกุสุมายังสอบตก นะครับ <laughs> โอเคก้าวไกลได้เขตหนึ่งนะครับแล้วเขต9ครับเขตที่ถูกจับตามองมากที่สุดเขตหนึ่งในเชียงใหม่เพราะมันเขตของศรีนวลบุญลือ ซึ่งเคยอยู่อนาคตใหม่แล้วเก็บคะแนนไปได้แบบถล่มทลายตอนนั้นที่สุรพลโดนใบแดงแล้วแบบว่าเขาแก้มือมาเทคะแนนให้ศรีนวลและศรีนวลก็ไปเป็นงูเห่านะครับย้ายไปภูมิใจไทย นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็สอบตกแบบไม่เป็นท่าได้แค่10,000 กว่าแต้มเองนะครับ มาเป็นอันดับ4ด้วย นะครับที่1เป็นของนเรศธำรง ทิพยคุณนะครับจากพรรคพลังประชารัฐเพราะเราต้องดูผู้ช้าๆนิดหนึ่งเพราะเราตอนแรกจะนึกว่าธำรงพิทยคุณไม่ใช่นะ นเรศธำรงทิพยคุณ นะครับจากพรรคพลังประชารัฐนะครับพลิกล็อกเอาชนะเฮียเส่ง สุรพล เกียรติชัยยากรนะครับพรรคเพื่อไทย ไปได้นะครับแล้วก็เขต10ครับศรีโสภาโกฏคำลือครับลูกสาวของ ออมนะครับผมลูกสาวของอดีตกำนันศรีเรศโกฏคำลือ กำนันอยู่ก็ไม่รู้แต่ว่าเคยเป็นกำนันอ่ะใช่ศรีเรศโกฏคำลือนะครับอดีตสสด้วยนะครับ ส่งลูกครับรอบนี้ลูกลงครับศรีโสภาโกฏคำลือครับหรือว่าออมครับพลิก ไม่ได้